สวัสดีค่ะ โรงเรียนเคเอ็นเตอร์และภาษานะคะ วันนี้เรามีความยินดีที่จะอัปเดตความพร้อมของโรงเรียนของเราหลังจากที่ EP 1 นะคะ เราได้ให้ทุกท่านได้ชมถึงความพร้อมที่ผ่านไป 80% วันนี้เราจะมายืนยันถึงความพร้อมในการที่จะเปิดเรียนรับนักศึกษาใหม่ เราไปชมด้วยกันค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เป็นของเราเอง ตัวอาคารที่เราสร้างขึ้นใหม่ บนพื้นที่ 200 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยกว่า 500 ตารางเมตร มีความโอ่อ่าตระการตา มีความสวยงาม มีความโล่ง โปร่ง สบาย ซึ่งในตัวอาคารนั้นประกอบไปด้วยห้องเรียนภาษาต่างประเทศ ห้องเรียนทฤษฎี 1 ห้องเรียนทฤษฎี 2 ห้องเรียนภาคปฏิบัติวิชาการพยาบาล และห้องต่างๆ ที่รวมๆแล้ว เราสามารถจุนักเรียนได้ถึง 100 คนต่อรุ่นเลยทีเดียวค่ะ เมื่อคุณก้าวเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ คุณจะยืนหนึ่งในเรื่องของมืออาชีพ เพราะเราคือที่หนึ่งในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานวิชาชีพ เราคือที่หนึ่งในเรื่องของการใส่ใจและการดูแล เราคือที่หนึ่งในเรื่องของการสอนจริง ปฏิบัติจริงนำไปใช้ได้จริง และเป็นประโยชน์กับคุณจริงในการนำไปทำงาน เมื่อคุณเรียนจบแล้ว คุณสามารถไปทำงานได้ในสถานประกอบการทั้งในประเทศและทุกประเทศทั่วโลก เรายังมีการสอนนวดแผนไทย สอนไทยสปา สอนการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่เราเองนั้นจัดให้กับนักเรียนของเราโดยเฉพาะ เราสอนและเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมต่างชาติ อาทิเช่น ภาษาอังกฤษพื้นฐานที่ใช้ในการทำงาน เราสอนและให้คุณได้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่เปิดรับบริบาลอย่างมากในขณะนี้ คุณสามารถเรียนและคุณสามารถนำไปใช้และไปปฏิบัติได้จริงเมื่อคุณไปทำงาน และเรามีตัวอย่างของนักศึกษาของเราที่อยู่ในโครงการบริบาลไทยไปทำงานญี่ปุ่น มาแนะนำให้ท่านได้ชมด้วย เชิญชมค่ะ
こんにちは。私はสุภลักษณ์เชยสมと申します。よろしくお願いします。
こんにちは。私はวิเชียรพงษ์สิงห์と申します。よろしくお願いします。
日本に行くためインターンシッププログラムです。今は KNA 介護福祉士ランゲージ学校の学生です。
今は私たちはอุดรอินเตอร์เนชั่นโฮมで介護福祉士を実習しています。この学校はタイのอุดร県にあります。
皆さんに待っていますよ。また
会いましょう。
会いましょう。